สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ ในหัวข้อเรื่องบุคคลสำคัญในท้องถิ่น ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ บุคคลสำคัญคือบุคคลที่มีความสามารถและคุณงามความดีต่อบ้านเมือง ทุกยุคทุกสมัย เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและท้องถิ่น ซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในท้องถิ่นและคนในชาติค่ะ การศึกษาประวัติบุคคลสำคัญและผลงานของท่านเหล่านั้น จะช่วยให้เราสามารถนำไปใช้เป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตได้ค่ะ บุคคลสำคัญที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือท้าวสุรนารี ซึ่งท้าวสุรนารี เป็นตัวอย่างบุคคลสำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เพราะได้ช่วยกอบกู้เมืองนครราชสีมาจากกองทัพเจ้าอนุวงศ์แห่งเมืองเวียงจันทร์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สามค่ะ ประวัติของท้าวสุรนารี ท้าวสุรนารีมีนามเดิมว่าโม เป็นชาวนครราชสีมา เกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ ในสมัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เป็นธิดาของนายกิ่มกับนางบุญมา เมื่อมีอายุ ยี่สิบห้า ปี ได้แต่งงานกับพระยาสุริยเดช หรือนายทองคำ ซึ่งเป็นปลัดเมืองนครราชสีมา คุณหญิงโมถึงแก่กรรมด้วยความชรา เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า รวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปีค่ะ วีรกรรมที่สำคัญของท้าวสุรนารี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์แห่งเมืองเวียงจันทร์เป็นกบฏ ได้ยกทัพมายึดเมืองนครราชสีมา ซึ่งในเวลานั้น เจ้าพระยานครราชสีมาไปราชการที่เมืองขุขันธ์ พระยาปลัดพร้อมทั้งผู้ติดตามจำนวนมาก ต้องไปราชการกับเจ้าพระยานครราชสีมาด้วย ไม่มีใครอยู่ป้องกันเมือง เมื่อเจ้าอนุวงศ์ยึดเมืองนครราชสีมาได้แล้ว จึงได้กวาดต้อนครอบครัวชาวเมืองนครราชสีมาขึ้นไปเวียงจันทร์ด้วย ครั้งนั้นคุณหญิงโมภรรยาพระยาปลัดถูกกวาดต้อนไปด้วยเช่นกัน และครั้งนั้น คุณหญิงโมได้ออกอุบายให้การเดินทัพล่าช้า เพื่อให้ชาวเมืองที่ถูกกวาดต้อนไปทันกันที่ทุ่งสำริด พอเห็นว่ามีกำลังมากกว่าพวกที่ควบคุม ก็ช่วยกันแย่งอาวุธของข้าศึก และได้ต่อสู้ฆ่าฟันทหารเวียงจันทร์จนแตกพ่ายไป จากความกล้าหาญของคุณหญิงโม เมื่อทราบความไปถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาคุณหญิงโม ขึ้นเป็นท้าวสุรนารี เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ จากวีรกรรมของท่าน ทำให้ท่านได้รับการยกย่องและนับถือจากประชาชน ทางราชการจึงได้สร้างอนุสาวรีย์ของท่านขึ้นที่หน้าซุ้มประตูชุมพล ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของท่านนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถทบทวนประวัติและผลงานของท้าวสุรนารี ได้ในหนังสือวิชาประวัติศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้เราเรียนรู้แค่นี้กันก่อน ไว้พบกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ